สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงวันที่ 16-31 ตุลาคม 2566 นี้นะคะ เรา ต้องขออภัยมาทำได้มาอ่านไพ่ให้ได้แค่ครึ่งเดือน <laughs> ครึ่งเดือนเนาะ มาดูกันว่าในช่วงนี้การงานการเงินความรักโชคลาภของคุณเป็นยังไงกันบ้าง มีไหมโชคลาภมีไหมวันที่ 16 นี้มีโชคมีลาภไหมราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ วาย เก้าดาบ ช่วงนี้คิดมากเหรอ มีเรื่องให้คิดมาก วิตกกังวล มีปัญหาทำให้แบบนอนไม่หลับ เนาะนอนน้อย พักผ่อนน้อยเนาะช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้หลับได้นอน คิดวิตกกังวลอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย มีเรื่องอะไร มีปัญหาอะไรที่แบบมันยัง ค้างคาใจอยู่ยังไม่คลี่คลายยังหาทางออกไม่เจอเนาะ ปัญหารุมเร้าเลยล่ะ Queen of Wands ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องงานนะ ถ้าคุณวิตกกังวลปัญหาในเรื่องงานอยู่เราจะบอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะว่าเนี่ย Queen of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คุณเป็นคน friendly น่ารัก จิตใจดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย งานของคุณจะสำเร็จมาจากความขยันความตั้งใจของคุณเนี่ย งานสำเร็จ เงินก็สำเร็จด้วยมาเป็น King of Pentacles เลยจ้า เงินมีเงินเยอะเงินมาก เมื่อกี้เราถามให้อยู่เนาะว่าวันที่ 16 นี้จะมีโชคมีลาภในเรื่องของเงินไหม เงินมาแล้วจ้ะ มาเป็น King เลย ลองดูนะคะ King of Pentacles ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย คุณจะได้รับมันThree of Pentacles Three of Pentacles เป็นลักษณะของ การเซ็นสัญญา การว่าจ้าง เซ็นสัญญาในเรื่องของการเงิน ถ้าหากมีใครยื่นกู้ทำสัญญาอะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการธนาคารอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับอนุมัติเนาะ คุณจะได้เซ็นสัญญา คุณจะได้หุ้นส่วน คนที่จะเข้ามาทำให้แบบเงินมัน ในเรื่องของการทำงานมันพัฒนาขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินเนาะ คุณจะได้รู้จักกับคนที่เป็นคู่มิตร คู่ เกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพันธมิตรในเรื่องของงานในเรื่องของเงินอ่ะThe Sun ว้าว คุณจะสำเร็จทุกอย่างไม่ต้องห่วงเลยนี่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ ทาโร่แล้วนะ The Sun ไม่ออกมานานมากแล้วนะ ดวงคุณจะดีขึ้นอย่างมากสว่างชัดเจนแจ่มใส คิดอยากมีลูกจะได้ลูกถ้าใครคิดอยากแบบอยากจะมีบุตรอยากจะมีลูกในช่วงนี้เนาะงานสำเร็จก้าวหน้ามั่นคง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงการเงินดี ความรักดีเนี่ยสิ่งดีๆ กำลังจะเข้ามาหาคุณอะปาที่ The Sun แล้วอะจบตรงนี้เลยได้ไหมอะ <laughs> เลิกน้อยเลิกน้อยใจเลิกวิตกกังวลได้แล้วทุกปัญหามีทางออกนะเนี่ย The Sun มารอจ่ออยู่แล้วเนี่ย ชีวิตของคุณกำลังจะดีขึ้นอย่างมากเลยมีทั้ง King of Pentacles มีทั้ง The Sun เอาอะไรอีก มา เปิดให้จบเนาะ10 ใบนะคะ อ้าว Seven of Swords Seven of Swords ออก เยอะเลยอะวันเนี้ย ให้ระวังคนคิดร้ายคิดไม่ดีแทงข้างหลังคน หน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าไหว้หลังหลอก ขโมยขโจรขโมยผลงาน หรือขโมยทรัพย์สินก็ได้หรือ ถ้าเป็นในทางที่แบบบวกบวกเนาะคุณมีเกณฑ์กำลังจะเดินทางไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เนาะ เดินทางจริงๆด้วย The Chariot ก็มาไพ่ประจำตัวคุณราศีกรกฎ The Chariot เขาเป็นลักษณะของ คนที่อยู่ในเครื่องแบบสุภาพแมน เขาเรียกว่าอะไรเป็นหนุ่มสปอร์ตก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายเนอะชอบแข่งขันชอบกีฬาชอบการท้าทายชอบเดินทาง เป็นลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่งยวดยานพาหนะ สจวตนักบินเนี่ยได้หมด คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอคนที่เราเอ่ยมาแล้วนี่นะ หรือในช่วงนี้ที่ต้องระวัง ตกแพ้ตำแหน่งปัญหาเนาะที่ต้องระวังคือการขับขี่ยวดยานพาหนะช่วงนี้ให้ตรวจสอบให้ดีระวัง รถเสียติดขัดทำให้ล่าช้าประมาณนี้หรือมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายในเรื่องของการเงินต่อภาษีอะไรเนี่ยให้ใช้จ่ายมันออกไปเนาะ หรือ เขา ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนาะ มี Chariot ขึ้นมากับ The King The Sun เนาะ ลองเสี่ยงจากทะเบียนรถดูก็ได้ทะเบียนรถคุณเนี่ย เนาะ Judgment เขาบอกว่า เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมเนอะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งที่คุณได้ทำเจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบตอนนี้ชีวิตเขากำลังจะปลดปล่อยคุณแล้วชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นนะเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา แต่ต้องทำดีนะไม่ได้ทำชั่วนะ <laughs> ถึงจะได้รับกรรมดีนะกรรมมาจากการกระทำนะถ้าคุณทำดีคุณก็จะได้รับผลดี นะSeven of Cup Seven of Cup เป็นเรื่องของความคิดการมโน คุณอาจจะ คิดหวังอยากได้หลายอย่างบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเงินความรักความสุขคุณจะได้มัน คุณจะได้มันให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆเข้าไว้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณในชีวิตคุณกำลังจะพลิกฟื้นแล้วคุณจะได้ในทุกสิ่งที่คุณปรารถนา หรือไม่ก็ช่วงนี้นะคุณอาจจะเป็น ลักษณะของงานการทำงานของคุณที่ต้องใช้ความคิดการมโนการจินตนาการศิลปะออกแบบเนี่ยคุณจะทำได้ดีTwo of Cup ก็มาจ้ามาทั้งเงินมาทั้งความรักเลย คุณจะได้เจอรักที่ดีรักที่เป็นคู่เป็นคู่คุณเป็นคู่กัน เนี่ย เขาเป็นกัลยาณมิตรเขาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ เขาเรียกว่า เป็นคู่อ่ะเป็นเนื้อคู่จริงๆคู่แท้ของคุณเนี่ยคุณจะได้เจอ เนาะ ความรักความสุขสมบูรณ์ สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาเลยไม่ว่างานเงิน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเพียงแต่ว่า เลิกน้อยใจได้แล้วตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่นะเลิกได้แล้วแล้วก็มาตั้งใจทำงานงานคือเงินเงินคืองานเงินกำลังจะมา เงินก้อนใหญ่ด้วยอาจจะมีโชคมีลาภเนี่ยมันหมายถึงโชคลาภนะจริงๆเนี่ย โชคลาภในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งความร่ำรวยรับเอาไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือขโมยขโจรคนคิดร้ายคิดไม่ดีคิดโกงเลื่อยขาเก้าอี้เนี่ยระวัง นะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะตามที่ไพ่บอกเลย วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ